ในการสร้างโครงสร้างใต้น้ำคุณจำเป็นที่จะต้องใช้วิศวกรรมที่น่าสนใจสะพานขนาดใหญ่ข้ามแม่น้ำหรืออ่าวที่มีฐานอยู่ใต้น้ำอุโมงค์ใต้ทะเลยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกการก่อสร้างใต้น้ำเป็นสิ่งที่ท้าทายวิศวกรจำเป็นจะต้องจัดการกับแรงดันน้ำและการกัดกร่อนจากน้ำเค็มนอกจากนี้ยังมีปัญหาในการหาวัสดุที่เหมาะสมอีกด้วย โดยทั่วไปแล้วจะเป็นคอนกรีตเหล็กและกระจกอะคริลิก คอนกรีตไม่ได้รับผลกระทบจากกระแสน้ำและไม่ได้รับความเสียหายจากน้ำเค็มเหล็กทำให้โครงสร้างใต้น้ำมีโครงสร้างที่แข็งแรงและกระจกอะคริลิกมีความทนทานสูงอยู่ได้นานและทนต่อแสงแดดนอกจากนี้ยังโปร่งใส ด้วยเหตุนี้จึงมักจะใช้ทำเป็นหน้าต่างในอาคารใต้น้ำแต่ถ้าน้ำตื้นการสร้างอะไรนั้นก็ไม่ยากผู้สร้างแค่ต้องสร้างฐานชั่วคราวจากนั้นจึงสร้างเสาหลายต้นเพื่อรองรับโครงสร้างด้านบนแต่ถ้าน้ำลึกวิศวกรก็ต้องใช้วิธีอื่นขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเลือกวิธีไหนน้ำจะถูกสกัดหรือเปลี่ยนเส้นทางในระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างหนึ่งในวิธีดังกล่าวจะต้องใช้ชุดเสาเข็มขนาดใหญ่เสาเข็มเหล่านี้เป็นเสายาวและบางซึ่งส่วนใหญ่ทำจากเหล็กแต่ภายในบางส่วนกลวงมันจะถูกตอกลงด้วยค้อนขนาดใหญ่พวกมันจะถูกตอกลงไปในพื้นน้ำเหมือนกับตะปูตอกเข้าไปในท่อนไม้ หลังจากนั้นเสาเหล็กเหล่านี้จะถูกเติมด้วยคอนกรีตผ่านท่อพิเศษคอนกรีตจะแทนที่น้ำที่อยู่ในเสาคอนกรีตมีความสามารถในการแข็งตัวแม้น้ำล้อมรอบนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เสาเข็มกลายเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับโครงสร้างเหนือน้ำและใต้น้ำเสาเข็มเป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุนมากในการสร้างสิ่งที่ปรับเพื่อให้เข้าที่พวกมันป้องกันไม่ให้สิ่งต่างๆถูกทำให้เคลื่อนที่ไปโดยกระแสน้ำอีกวิธีหนึ่งในการสร้างโครงสร้างใต้น้ำคือเขื่อนกั้นน้ำพวกมันถูกสร้างขึ้นชั่วคราวและทำให้คนงานมีพื้นที่แห้งสำหรับการก่อสร้างน้ำถูกสูบออกจากโครงสร้างนี้และเขื่อนกันน้ำก็ทำหน้าที่เหมือนเขื่อน เขื่อนที่สร้างเสร็จแล้วดูเหมือนหลุมขนาดใหญ่ที่มีกำแพงสูงและมีน้ำล้อมรอบเขื่อนกั้นน้ำทำจากหินเหล็กหรือแม้แต่ดินสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้สร้างได้อย่างรวดเร็วและเอาออกได้เร็วยิ่งกว่าแต่กระบวนการสร้างเขื่อนกั้นน้ำนั้นซับซ้อนและท้าทายสำหรับวิศวกรมากพวกเขาต้องแน่ใจว่าโครงสร้างจะไม่ถูกน้ำท่วมหรือพังทลายวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างเขื่อนกั้นน้ำคือการเอาดินมากองแต่ในกรณีนี้คนงานมักจะต้องทำให้การก่อสร้างแข็งแรงขึ้นช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดจากน้ำเมื่อเขื่อนพร้อมแล้วปั๊มจะดึงน้ำออกจากภายในบางครั้งมันก็แพงเกินไปที่จะสร้างเขื่อนที่ลึกและแข็งแรงในกรณีนี้ผู้รับเหมาจะใช้เครื่องสูบน้ำทรงพลังหลายเครื่องเพื่อกำจัดน้ำส่วนเกินที่ไหลผ่านกำแพงของเขื่อนกั้นน้ำในกรณีที่เขื่อนกั้นน้ำใกล้แตกก็จะโชคดีหน่อยที่กระบวนการนี้ทำงานช้าและคาดเดาได้ โดยในสถานที่ก่อสร้างนี้ไม่เพียงแต่มีปั๊มหลักเท่านั้นแต่ยังมีปั๊มสำรองด้วยในกรณีฉุกเฉินพวกเขาก็ใช้งานพวกมันได้ทันทีจากนั้นน้ำจะถูกกั้นไว้เผื่อเวลาให้คนงานอพยพออกมา ส่วนใหญ่มักจะใช้เขื่อนกั้นน้ำระหว่างการก่อสร้างเขื่อนและสะพาน แต่เมื่อต้องซ่อมแซมเรือขนาดใหญ่ เช่น เรือสำราญยุคใหม่ วิศวกรก็จะใช้เขื่อนกั้นน้ำเช่นกัน เรือดังกล่าวมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะลากขึ้นฝั่งได้ และเขื่อนกั้นน้ำก็ทำให้เกิดพื้นที่แห้งสมบูรณ์แบบได้ เรือถูกแยกออกจากน้ำ และช่างเครื่องก็จะซ่อมเรือที่ไหนก็ได้ที่เรือจอดอยู่ นอกจากนี้เมื่อจำเป็นจะต้องขยายขนาดเรือสำราญ วิศวกรจะสร้างเขื่อนกั้นน้ำรอบๆ จากนั้นก็สูบน้ำออกจากด้านในจนหมด ทำให้เกิดพื้นที่แห้งเพื่อทำงาน เรือถูกตัดออกเป็น2ส่วน และกระบวนการเพิ่มความยาวก็เริ่มต้นขึ้น เขื่อนกั้นน้ำมีหลายประเภท แบบค้ำยัน แบบเซลลูล่า แบบหิน หรือแบบดิน สำหรับแต่ละแบบ วิศวกรจำเป็นจะต้องหาความลึกที่ดีที่สุดที่ควรวางกำแพงลงไปที่พื้น ขึ้นอยู่กับชนิดของดินและแหล่งน้ำด้วยนั่นเอง เขื่อนกั้นน้ำแบบค้ำยันส่วนใหญ่ใช้ในการก่อสร้างในน้ำตื้น โครงสร้างดังกล่าวจริงๆแล้วเป็นกำแพงที่เป็นแผ่นๆ ชิ้นส่วนพวกนี้มีขอบประสานกัน โดยปกติแล้วจะทำจากเหล็ก แต่วัสดุอาจจะเสริมคอนกรีตหรือไม้ก็ได้ แผ่นเหล่านี้จะสร้างสิ่งที่คล้ายกับกล่องรอบๆบริเวณที่ต้องการ เขื่อนกั้นน้ำแบบเซลลูล่าที่ทำจากแผ่นเหมือนกัน แต่ในกรณีนี้แผ่นจะมีรูปทรงพิเศษ หลังจากเชื่อมต่อแล้วก็จะก่อตัวเป็นแถวที่เต็มไปด้วยดินหรือดินเหนียว แต่ในทางกลับกัน แถวจะสร้างกำแพงกั้นน้ำด้วยโครงสร้างที่มีความเสถียรอย่างมาก เขื่อนกั้นน้ำแบบหินถูกใช้เมื่อมีหินจำนวนมากที่ไซต์ก่อสร้าง พวกมันถูกสร้างขึ้นบนพื้นดินเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลลงสู่เขื่อน และหินก็ทำหน้าที่เป็นตัวเสริมกำลัง เขื่อนกั้นน้ำแบบดินสร้างขึ้นในพื้นที่ที่มีน้ำลึกน้อยกว่า 3 เมตร พวกมันถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่มีอยู่ ดินเหนียว ทราย หรือแม้แต่ดิน นอกจากนี้ยังมีเขื่อนกั้นน้ำแบบกำแพงเดี่ยวและกำแพง2ชั้นอีกด้วย ประเภทแรกจะใช้เมื่อพื้นที่ก่อสร้างไม่ใหญ่และมีความลึกมากกว่า 6 เมตร โดยทั่วไปแล้วเขื่อนดังกล่าวมีความจำเป็นสำหรับการสร้างสะพาน แผ่นซุง หรือแผ่นไม้จะถูกวางไว้ที่ทะเลหรือแม่น้ำ หลังจากนั้นก็จะเติมเหล็กหรือแผ่นเหล็กเข้าไปข้างใน โดยบริเวณทั้งสองข้างของกำแพงจะมีคนงานวางกระสอบทรายครึ่งหนึ่ง และในที่สุดน้ำก็ถูกสูบออกและเขื่อนกั้นน้ำก็พร้อมใช้งาน กำแพงสองชั้นใช้สำหรับพื้นที่ก่อสร้างขนาดใหญ่และน้ำลึกมาก สถานที่ก่อสร้างดังกล่าวต้องมีการค้ำยันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เขื่อนที่แข็งแรงกว่านี้มีกำแพงสองด้าน ซึ่งให้ความมั่นคงเป็นพิเศษ แผ่นสองแผ่นจะถูกผลักลงไปยังพื้นน้ำ โดยมีพื้นเว้นระยะอยู่ โดยยิ่งลึกเท่าไหร่ ช่องว่างระหว่างกำแพงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จากนั้นพวกมันจะเกาะติดกัน หลังจากนั้น พื้นที่นี้ก็จะถูกเติมด้วยดิน เขื่อนกั้นน้ำราคาไม่ถูกเลย ซึ่งหมายความว่าหากใช้ตัวใดตัวหนึ่งสำหรับโปรเจกต์ก็จะไม่มีตัวเลือกอื่นให้ใช้ได้ ตัวอย่างเช่นมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างเขื่อนถาวร ตอนที่สร้างเขื่อนฮูเวอร์ เขื่อนหลายแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำจากแม่น้ำโคโลราโด ทันทีที่โครงสร้างเสร็จสิ้น น้ำก็ถูกสูบกลับเข้าไปข้างในเขื่อนกั้นน้ำและกำแพงของมัน ซึ่งไม่ว่าพวกมันจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ก็จะถูกรื้อออกไป อีกวิธีหนึ่งในการก่อสร้างใต้น้ำคือรากปล่อง มันเป็นโครงสร้างกันน้ำที่ใส่ลงไปในน้ำ แม้จะโดนน้ำแต่ข้างในก็ยังแห้งอยู่ คนงานก็จะขุดต่อไปได้จนกว่าจะถึงพื้นผิวที่เป็นของแข็ง นั่นคือที่ที่รากปล่องจะถูกวางไว้ สิ่งที่แตกต่างอย่างมากเกี่ยวกับรากปล่องคือ ในที่สุดพวกมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของรากฐานสำหรับสิ่งก่อสร้างอย่างสะพานหรือเขื่อน และแม้ว่าคุณจะไม่คิดว่าสะพานหรือเขื่อนเป็นสิ่งก่อสร้างใต้น้ำ แต่องค์ประกอบที่สำคัญส่วนใหญ่นั้นอยู่ใต้น้ำ ตัวอย่างเช่น สะพานขนาดใหญ่จะรับน้ำหนักไม่ได้หากไม่มีเสารองรับขนาดใหญ่ แล้วพวกมันก็อยู่ในน้ำ รากปล่องมีหลายประเภท แบบเปิด แบบมีอากาศ และแบบกล่อง รากปล่องแบบไม่มีก้น จริงๆ แล้วพวกมันเป็นเพียงกำแพงแนวตั้งที่ช่วยให้ผู้สร้างขุดที่ด้านล่างของปล่องได้ รากปล่องแบบมีอากาศช่วยไม่ให้น้ำไหลผ่านโดยใช้อากาศอัด ซึ่งจะช่วยรักษาแรงดันให้เท่ากันทั้งภายในและภายนอกอาคาร เมื่อคนงานขุดวัสดุบางอย่าง พวกมันจะถูกส่งผ่านท่อโคลนพิเศษ เมื่อรากปล่องไปถึงพื้นแข็งด้านล่าง คนงานจะเทคอนกรีตลงไป รากปล่องแบบกล่องมีพื้นที่ต่างจากรากปล่องแบบอื่น และคนงานจะวางมันลงบนพื้นฐานที่สร้างเอาไว้ล่วงหน้า ในระหว่างการก่อสร้างสะพานบรุกลิน วิศวกรใช้ปล่องรากขนาดใหญ่2ปล่อง เพราะแบบนั้นเอง เมื่อปล่องเหล่านี้ไปถึงพื้นหินที่ถูกสร้างให้เป็นฐานสำหรับสะพาน และยังมีการก่อสร้างนอกสถานที่อีกด้วย นั่นคือเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้ถูกสร้างขึ้นที่ไซต์ก่อสร้าง แต่ถูกประกอบนอกไซต์ก่อสร้าง ในกรณีนี้ วิศวกรมักจะใช้โครงสร้างแบบแยกส่วน นั่นคือเมื่อหน่วยอาคารที่ผลิตจากโรงงานถูกส่งไปยังไซต์ พวกมันจะไปรวมตัวกันที่นั่นเหมือนชุดเลโก้ยักษ์ โครงสร้างมักจะถูกขนส่งมายังไซต์ด้วยเรือบรรทุกขนาดใหญ่ หรือถูกลากไปไซต์ หลังจากนั้นก็จะถูกลดระดับลง บ้างก็จมลงไปใต้น้ำหนักเพราะน้ำหนักของมันเอง บ้างก็ลงไปที่พื้นทะเลได้หลังจากถูกใส่น้ำหนักเพิ่ม วิธีการก่อสร้างนี้ค่อนข้างแพง แต่ก็ยังคุ้มค่ากว่าการสร้างใต้น้ำ เพราะแบบหลังจะต้องการวิศวกรที่มีทักษะและเครื่องมือเฉพาะ และยังมีเรื่องความเสี่ยงอีก แต่แล้วอุโมงค์ใต้น้ำล่ะ พวกเขาสร้างมันยังไง อุโมงค์สมัยใหม่มักจะถูกสร้างขึ้นจากการใช้เครื่องเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ พวกมันมีชื่อเล่นด้วย ชื่อว่าตัวตุ่น แม้ว่ากลไกดังกล่าวจะมีราคาสูงมาก หลายสิบหรือหลายร้อยล้านบาท แต่ก็ใช้เวลาไม่มากในการสร้างอุโมงค์ยาว เครื่องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าช้ามาก มีจานกลมพิเศษพร้อมใบมีดจานหมุน พวกมันตัดหินแข็งได้ง่ายๆ จากนั้นก็นำหินไปวางบนสะพานลำเลียงขาออก โดยกลไกอื่นใช้หินก้อนนี้เพื่อสร้างผนังในอุโมงค์ ตรงส่วนที่ตัวตุ่นอยู่ ด้วยวิธีนี้ตัวตุ่นไม่เพียงแค่ขุดอุโมงค์เท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมกำแพงที่จะรองรับโครงสร้างนี้ในภายหลังด้วย วิธีนี้พร้อมกับเครื่องเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ 11 เครื่อง จะใช้เพื่อสร้างอุโมงค์ยาว 50 กิโลเมตร และกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น วิธีการตัดแปะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างอุโมงค์ใต้น้ำ ขั้นแรก คนงานขุดคูน้ำในพื้นมหาสมุทรหรือก้นแม่น้ำ จากนั้นพวกเขาก็วางท่อคอนกรีต หรือท่อเหล็กไว้ที่นั่นล่วงหน้า หลังจากที่ท่อถูกปกคลุมด้วยชั้นหินหนาๆ ส่วนต่างๆจะเชื่อมต่อกัน ที่เหลือที่ต้องทำก็แค่สูบน้ำออกเท่านั้น วิธีที่ว่าคือวิธีสร้างอุโมงค์เท็ดวิลเลียม ซึ่งเชื่อมต่อสนามบินโลแกนกับเซาท์บอสตัน ที่นั่นพวกเขาใช้ท่อเหล็กขนาดมหึมา 12 ท่อ ยาวกว่า 91 เมตร และในท่อก็มีถนนที่สร้างเสร็จแล้วอยู่ด้วยนะ